ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเรานะครับผม ช่องพังสมหวังนะครับผม นะครับ วันนี้นะครับผมเราก็พานะครับผม พาพี่สมหวังนะครับผมมานะครับ มาถูต้นไม้นะครับผม มาถูต้นไม้นอกบ้านนะครับ เพราะว่าอยู่แต่ในบ้านก็คันนะครับผม นะครับ อยู่แต่ในบ้านนะครับผมก็ไม่ค่อยได้มีต้นไม้ถูนะครับผม เพราะว่าในบ้านไม่ได้ถูนะครับผม นะครับ เราไม่ได้ทำเสานะครับผม หรือว่ามีที่ถูให้กับช้างนะครับผม นะครับ เอ้ย นะครับผม วันนี้นะครับ พ่อควานก็พาสมหวังมาถูต้นไม้นะครับ นะครับผม อยู่ข้างนอกบ้านนะครับผม นะครับ ก็ถูใหญ่เลยนะครับผม นะครับ ที่ตรงนี้ ถอย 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 นะครับ ที่ตรงนี้นะครับผมก็เป็นที่เคยมาเลี้ยงนะครับผม เมื่อก่อนนะครับผม แต่ตอนนี้ฝน แต่ตอนนี้ ถอย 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 ถอยไป ถูเร็ว นะครับ เราก็พาสมหวังมาถูนะครับผม ตอนนี้ก็น้ำท่วมแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับ ที่เคยพามา ถอย ถอย ถอยไปเร็ว ถอยหลังไป นี่ นี่ ถอย ถอย ถูเร็ว ถู ถู ถอยไป ถอย ถอย ถอยไปเร็ว ถอย ถอยไป ถอย ถอย เฮ้ย ไป ไป ถูอีกเร็ว ยังไม่สะอาดเลย ไป ถูเร็ว ไป ไป ถู ถอยหลัง ถอย ถอย ไม่ ถอย เออ ถอย ถอยไป เออ ไป ถอยไปเลย ถอย นะครับ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับ พี่ๆ ทุกท่าน เดี๋ยวนะครับ เราถูนะครับผม อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะพาเดินกลับบ้านนะครับผม เนาะ นะครับ เพราะว่าน้ำท่วมนะครับผม ไม่มีที่เลี้ยงนะครับผม นะครับ ก็พามาแค่อาบน้ำเฉยๆ นะครับผม นะครับ นี่นะครับผม ดูบรรยากาศนะครับพี่ๆ นะครับผม นี่นะครับ น้ำท่วมหมดเลยนะครับผม อันนี้อยู่ข้างถนนนะครับผม นะครับ โอ้ ดูสุนัขก็เยอะนะครับผม นะครับ เขาเอามา อันนี้นะครับ นี่นะครับผม น้ำท่วมนี่ นี่นะครับพี่ๆ นะครับผม นะครับ บรรยากาศนะครับผม ถอยหลังเลย ถอยหลังสมหวัง ถูเร็ว ถูเร็ว นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับผม ควานก็ไม่ได้ค่อยลงคลิปนะครับผม ไม่ได้ลงคลิปนะครับผม บ่อยนะครับผม เพราะว่าเนาะนะครับ ทั้งเกี่ยวข้าวนะครับผม ตากข้าวตากอะไรนะครับผม เยอะแยะเลยนะครับ รับจ้าง รับจงรับจ้างนะครับผม ถอย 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 นี่ ถอยมา ไปไหนน่ะ ถอย ถอยเลย สมหวัง เอ๊ะ เนาะ ถอยหลัง ถอยเร็ว ถอย ถอย ถอยเลย ถอย แน่ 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 โอ้ ดู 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 ถอย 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 เออ นอนลง นอนลง นอนเลย นอนเลย นอนน้ำเลย น อนไปเลย นอนเร็วนอน เจ็บลง เจ็บลงเร็วเจ็บลง เจ็บลงเร็ว เออนอนลงเออนั่นเออ นี่แหละ สวยเลยเออนั่นแหละ นอนไปเลย นี่พอดีเลยนะครับผมนี่นอนเล่นไปด้วยนะครับผมเต็มที่เลยนะครับผมเต็มคาราเบล นี่นะครับ นะครับผมพาสมหวังมาคลายเครียดนะครับผม นะครับผมมาคลายเครียดนะครับอยู่แต่ในบ้านนะครับผมก็ มันอันนี้นะครับผม นะครับ ก็อึดอัดตัวนะครับผมอันนี้มาก็ได้ถูต้นไม้นะครับผม นะครับถูต้นไม้ให้สะอาดสะอ้านนะครับผมได้เล่นน้ำแบบสบายๆเลยนะครับพี่ๆนะครับผม นี่นะครับผมได้เล่นน้ำ เอานอนเลย นอนลงเร็ว ปะปะปะ กินดินแล้วนะครับผม กินดิน เดี๋ยวทีหลังนี่ จะขุดดินมาให้กินนะครับผมไม่ต้องกินหญ้า เนาะสมหวัง น่าจะท้องไม่ค่อยดีนะครับผมน่าจะท้องไม่ค่อยดีนะครับ นอนลงเร็วนอนลง นอนเล่นเลยถูเลยนั่น แล้วแต่จะเล่นไปเลยนั่นตีลังกายกขายกล้อไปเลยนะครับ นี่นะครับผม นะครับเราเลี้ยงแบบสบายๆนะครับผม นะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ดูแลนะครับผมดูแลกันไปนะครับผม นั่น เล่นไปเลยนะครับผมเต็มที่ไปเลยนี่นะครับผมเข้าป่าเข้าดงไปแล้วนะครับ <laughs> นะครับผมนี่ ชอบมากนะครับผมเรื่องเล่นน้ำนะครับผม ถูแล้วสมหวังถูเลยนั่นถู ถูไปเลยนั่น เต็มที่เลยครับเต็มที่เลยครับผมนานๆจะได้เอา ออกมาข้างนอกนะครับผม นะเพราะว่าไม่ค่อยได้มาทางนี้นะครับผมเพราะว่าน้ำท่วมหมดแล้วนะครับผมทางไป อำเภอชุมพลนะครับผม นะครับตรงนี้มันเป็น น้ำมันจะเข้ามา จากทางแม่น้ำมูลนะครับผม ถอยมา ไปเด้อไปเด้อ นั่นนั่น กลับบ้านก่อนเด้อมา ไปแล้วนะครับผมไม่รู้ไปทางไหนนะครับ ไปแล้วนะครับผม ควานอยู่นี่นะครับผมแต่สมหวังไปนู่นแล้ว เซ็ตตอนนี้เอ้า ไม่รู้จะไปไหนครับผมให้เข้าไปเลย นะครับผมนั่นเข้าไปแล้วครับ ไปทางไหนนะครับ มา แน่แน่ ตัวหน้าหนูฮะ มาเร็ว <laughs> ไป เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ นี่นะครับผม สมหวังจะหนีควาญไม่ได้นะ มานี่เร็ว ขึ้นมา มองแล้วนะครับ มองแล้ว มองซ้าย มองขวานะครับ ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว มาถูต้นไม้ก่อนเร็ว เดี๋ยวพาไปบ้านเลยเร็ว อึบ อุ้ยนะครับผม ดูครับผม สมหวังเล่น เอ้ยครับ เต็มที่เลยนะครับพี่ๆ ครับผม เอา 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 อึบ อึบ เอายะ เอายะ เอ้ยยะ เอา ขึ้นไหวไหม เอา ขึ้น เอา ถู ถูซ้าย ถูขวา เออ นะครับผม เล่นโคลนเต็มที่เลย จับบนสูง นี่ ตีน้ำด้วย อุ้ย นะครับ กระเด็นถึงควาญเลยนะครับผม เออ นะครับผม สมหวังอาละวาดแล้วนะครับ สมหวังอาละวาดแล้ว เออ เออ โอ้ย ติดแต่โคลนนะครับผม ขึ้นมา เอ้า มันยังไม่สะอาดได้หนิ เบนมา มาเร็ว เป็นไรน้องหมา มา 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 ปะ ปะ เบน มานี่ มา เบนมา แน่ แน่ เบนมา เบนมาไหม มา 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 นี่ ไปทำไมทางนู้นน่ะ ดินยุบเลยน่ะ มา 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 เอา เอา ถอย เออ นั่น ถอย เออ นั่น เออ นั่น เออ นั่น ถอย มา เอา เอา เย้ กระดานนะฮะ มา ปะ เอา เล่นโคลนนะครับผม เต็มที่เลยนะครับ นานๆ จะได้เล่นนะครับผม นานๆ จะได้เล่น จัดเต็มที่เลยนะครับ พี่ๆ ทุกท่านนะครับผม จัดเต็มที่เลย นี่นะครับผม เต็มที่เลยครับ นี่นะครับผม นานๆ จะได้ปล่อยนะครับผม นี่นะครับผม มาแล้ว มา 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 ให้เล่นไปนะครับ อู้ นี่นะครับ กระเด็นถึงควาญเลยนะครับผม โคขี้โคลนนะครับ <laughs> นะครับผม จากที่แรกขึ้นมาเป็น จากน้ำเป็นสีดำนะครับ ตอนนี้เป็นสีเผือกแล้วนะครับผม เป็นสีโคลน <laughs> นะครับพี่ๆ ปึ๊บ เออ นี่นะครับผม เต็มที่ไปเลย นานๆ จะได้มานะครับผม นานๆ จะได้เล่น เมื่อคืนยุงเยอะด้วยนะครับผม เมื่อคืนยุงกัดเต็มเลยนะครับผม นะครับ เลือดเต็มตัวเลยนะครับผม นะครับ ยุงเยอะมากนะครับผม เมื่อคืน ให้เล่นไปเลยนะครับผม นี่นะครับ โอ้ นี่เต็มที่เลยครับผม เต็มที่เลย จัดเต็มที่เลยครับ นี่นะครับผม นะครับผมชอบมากนะครับผมโคลนนะครับผม ชอบมากเลยนะครับ นี่ นี่เป่าเต็มที่เลย บนสูง นี่นะครับ เล่นไปเลยนะครับผมเต็มที่ไปเลยนะครับ อึ๊บ เดี๋ยวให้มาถูต้นไม้ต่อนะครับผม อึ๊บ อุ้ย อุ้ยนะครับ ถ้าให้ควานล้าง ล้างไม่ไหวเด้อสมหวังเด้อ ล้างไม่ไหวนะครับ เล่นขนาดนี้ ต้องลงไปเล่นน้ำอีกรอบนะครับ ฮึบ ควานก็ไม่ค่อยอยู่ใกล้นะครับผม ไม่อยากอยู่ใกล้ เดี๋ยวมันเปื้อนนะครับ <laughs> อึ๊บ นั่น อุ้ย ตัวขาวเลยนะครับผม ตัวขาวเลยนะครับพี่ๆ เอา แล้วแต่จะเล่นนะครับผม เต็มที่ไปเลยนะครับผม ตามสบายนะครับ จ๊ะเอ๋ เด็กน้อย <laughs> อุ้ย นะครับผม ดูน้องหมานะครับ เขาเอามาอันนี้ไว้นะครับผม นี่นะครับ เยอะแยะเลยนะครับพี่ๆ นะครับผม โอ้ น่าสงสารนะครับ ดูเขาเอาบ้านมาทำให้นะครับผมเนาะ แต่เขาเอาอาหารมาให้อยู่นะครับ เอาอาหารมาให้ โอ้ยเนาะนะครับผม อุ้ย เหยียบ โอ้ย สมหวัง พอแล้ว พอแล้ว ถอยไป ถอย ถอยไปเร็ว ถอยไป ถอยไป นี่ เดินไปเร็ว โอ้ย ตัวขาวเลยนะครับ อู้ ติดแต่โคลนเลยนะครับ ทำไงตอนนี้ ไป เบนไปเร็ว ไปถูต้นไม้เร็ว เฮ้ย ไป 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 เฮ้ย ถอย นี่ ถอย ถอยไปเร็ว เฮ้ย ไป เฮ้ย ไปเร็ว เฮ้ย ไป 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 เฮ้ย ถูต้นไม้ เฮ้ย ไป เบน เบนไป โอ้ย ตัวแม่ เฮ้ย โอ้ยตัวหน้าหนูฮะถอยมา มาถอย เบนเลยเบนมา ไม่ยอมนะครับผมไม่ยอมถอยหลัง ไปไหน ถอยมา พูดให้ฟังเด้อเจ้านายเฮ้ย เบน มาแน่ มาเร็ว มา เอา มา ไปเลยลงไป ลงไปเบน ไป เอา ให้ลงไปถูต้นไม้ต่อนะครับผม นี่ ไปเลยลงไปเลยถูเลยเต็มที่เลย นะครับมันมากเลยนะครับผม นานๆจะได้มาถูต้นไม้นะครับผมเพราะว่าอยู่บ้านไม่มีอะไรถูนะครับ ไม่ได้ทำแบบเสาปูนนะครับผม ทำเสาปูนนะครับผมลงทุนเยอะนะครับผม นะครับผมมันก็ต้องลงทุนเยอะนะครับผมเพราะว่า เทปูนเนาะนะครับผมกว่าจะได้เต็มเสานะผมทำเสาใหญ่ด้วย เพราะว่าต้องให้พี่ช้างถูเนาะโอ้ย ถอยเลย ถูก่อนเลยถู นั่นเล่นแล้วเล่นแล้วหาเรื่องเลยตอนนี้นั่น นะครับลมก็ลมด้วยนะครับผม นะครับ ถ้าลมเย็นอย่างนี้ช้างก็จะแบบ นะครับผมร่าเริงร่าเริงแล้วก็จะเล่นกลนะครับผม นะครับเขาจะเล่นกล เล่นกลแล้วไม่ค่อยเชื่อฟังควานนะครับผม นะครับ บางเชือกนะครับผม อาจจะมีการวิ่งหนีได้นะครับผม นะครับบางเชือกนะครับผม บางเชือกบรรยากาศลมเย็นๆอย่างนี้นะครับผมออกมาในป่านะครับผมโอ้โหแบบไม่ต้องพูดนะครับผมเล่นแบบสุดยอดเลย นะครับ อู้ดูถูแบบถูได้อย่างมันนะครับผม ถูได้อย่างมันเลยนะครับผม ได้อย่างมันเลยแน่แน่แน่ อ่ะนะครับผมนี่ก็เริ่ม สมหวังเริ่มจะอันนี้แล้วนะครับผมถอยถอยถอย ถอยมา ถอยไหมมาถอยนี่กูเหยียบอันนี้ถอย ถอย มา ไปแล้วเบน มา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 พาไปล้างตัวกลับบ้านเร็วเร็ว มา เดี๋ยวพาไปล้างตัวกลับบ้านนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาไปล้างตัวกลับบ้านเบน ไปล้างตัวกลับบ้านแล้วนะครับ ก็นะครับผม ฝากนะครับ ฝากกดติดตามสมหวังด้วยนะครับผม <coughs> เดี๋ยวพ่อควานต้องลงน้ำ <coughs> นะครับ พา สมหวังไปอาบน้ำเนาะนะครับผม เพราะว่าติดแต่โคลนเต็มเลยนะครับพี่ๆ นะครับผม วันนี้ก็ฝากคลิปนะครับผมสั้นๆ นะครับ นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามสมหวังด้วยนะครับผม อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมบ่อยๆ นะครับผม แต่ก็นะครับ ก็จะลง นะครับผม ก็ฝากพี่ๆ ทุกท่านนะครับผม นะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม นะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม นะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมเรานะครับผม นะครับ วันนี้พ่อควานก็ขออนุญาตปิดการไลฟ์นะครับผม ปิดการ นะครับ ปิดคลิปนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับผม ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผม